คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้
ช่วงเวลาของคณิตคิดสิจ๊ะนะคะมาต่อเนื่องกันดีกว่าค่ะครั้งที่แล้วเจอครูโปโป้นะคะได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับวันเดือนเอ๊ะเดือนปีเอ๊ะเดือนราศีค่ะ <laughs> ตอนนี้คุณครูโปโป้มาแล้วนะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่นิตาแล้วก็น้องๆด้วยนะครับ รวมถึงผู้ปกครองทุกท่านด้วยที่ฟังรายการของเราอยู่นะครับ
วันนี้จะมาเล่นสนุกอะไรต่อคะครู
ก็มีเกมเป็นคำถามนะครับ ให้น้องๆแล้วก็พี่นิตาได้ฝึกสมองนะครับ ฝึกสมองจากครั้งที่แล้วที่เราเรียนในเรื่องของวันเดือนปีกันไปนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นเดี๋ยวเราเข้าสู่นะครับในโจทย์ละกันนะ เข้าโจทย์เลยนะครับ น้องๆอย่าลืมคิดตามด้วยนะครับ ครูโปโป้มีเวลาให้ประมาณ 5 วินาทีนะครับ หลังจากที่ถามคำถามเสร็จแล้วนะครับ รอบนี้ง่ายกว่าเดิมเพราะว่ามีช้อยให้เลือก
อืม
นะไม่ต้องคิดเอง
ครูทวนก่อนไหม
ทวนนิดนึงครับ ก็คือเดือนของเรานะครับ มีทั้งหมด 12 เดือนนะครับ เดือนของเรามีทั้งหมด 12 เดือน ก็คือเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม เมษายน พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม กันยายน ตุลาคม พฤศจิกายน แล้วก็ธันวาคม ทั้งหมด 12 เดือนนะครับเดือนที่ลงท้ายด้วยคมก็จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด
ค่ะ
31 วันนะครับส่วนเดือนที่ลงท้ายด้วยยนจะมีทั้งหมด
อือหือ
30 วันนะครับ แล้วก็จะมีเดือนอยู่ 1 เดือนครับ ที่จะประหลาดกว่าคนอื่นเขาก็คือกุมภาพันธ์นะครับ หรือว่าเดือนที่ 2 ของเรานี่แหละนะครับ ก็จะมีด้วยกัน 28 วัน แต่ว่า 4 ปีจะมี 1 ครั้งครับ ที่จะเป็น 29 วัน
นี่เป็น keyword ของเรานะคะที่จะได้เป็นคำตอบที่เราจะเอามาใช้ในการเล่นเกมด้วย
ใช่ครับผม
เริ่มเลยค่ะครูพร้อมมาก
เพราะฉะนั้นไปโจทย์ข้อแรกเลยครับนะ โจทย์ข้อแรกบอกว่าใน 1 ปีครับ เดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์มีทั้งหมดกี่เดือน
โอ้ยขอเวลาก่อนนะคะ
<laughs> เดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์มีทั้งหมดกี่เดือนนะครับ มีช้อยให้เลือกครับกอไก่ 4 เดือน ขอไข่ 5 เดือน คอควาย 6 เดือน แล้วก็งองู 7 เดือนครับ
ตัวช่วยได้ไหมคะ
<laughs> ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอก
อะไรอ่ะเมษาย
ไม่ได้ละไม่ได้ละ
นกันยาย น
ไม่ได้ละ
เดาว่า4ค่ะ
นะ เดาว่า 4 ก็คือกอไก่นะครับ 4 เดือน น้องๆตอบข้อกอไก่เหมือนกันหรือเปล่า นะ ถ้าน้องๆตอบข้อกอไก่แสดงว่าน้องตอบถูกนะครับ
เย้ เก่งไหมเนี่ย
นะ เมื่อกี้ลงท้ายด้วยยนต์ละข้อต่อไปน่าจะเดาออกนะว่าจะถามอะไร
คมค่ะ
ข้อต่อมานะครับใน1ปีเดือนที่ลงท้ายด้วยคมมีทั้งหมดกี่เดือนนะครับมีช้อยให้เลือกเหมือนเดิมเลยนะครับกอไก่4เดือน
ตอบเลยตอบเลยตอบเลย
ขอไข่5เดือน คอควาย6เดือน แล้วก็งองู7เดือนครับติ๊กตอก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 ยังไม่ถึง5วิ
7 เดือนค่ะ
<laughs> ไม่รอให้น้องๆได้คิดก่อนเลย
ก็ยังไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิด
พี่นิตาพูดเนี่ยเดี๋ยวน้องๆก็จะไปสับสนไงว่าแบบเอ๊ะ7เดือนจริงหรือไม่จริงอะไรอย่างนี้นะครับ
อ๋อค่ะ
ต้องให้น้องๆได้คิดก่อนสักครู่นึงนะครับ
โอเค
ก็7เดือนนะครับเป็นคำตอบที่
ถูกต้องนะคะ
<laughs> ถูกต้องนะครับนะเห็นไหมง่ายง่ายแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะครับนะเป็นการบริหารสมองของเราด้วยนะครับในการฝึกคิดนะครับบางคนอาจจะยังจำไม่ได้ครับเมื่อสักครู่นี้ก็ใช้นิ้วในการนับหรือว่าแอบมีปฏิทินติดไว้ในตัวนะครับที่บ้านอย่างเงี้ยก็สามารถเอามาช่วยเหลือได้นะครับ
ค่ะ
ข้อถัดมาครับพี่นิตาจำได้ไหมน้องๆจำได้ไหมว่าแต่ละเดือนของเราเนี่ยมีชื่อว่าอะไรนะครับเพราะนั้นคำถามข้อนี้ครับบอกว่าเดือนที่7ของปีมีกี่วัน
พี่นิตาจำได้
<laughs> นะกอไก่28วันขอไข่29วันคอควาย30วันงองู31วันนะครับติ๊กตอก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 อ่ะตอบครับ
งองูค่ะ
งองู31วันนะครับอ่ะน้องๆครับตอบว่าอะไรกันเอ่ยก่อนที่จะไปตอบจำนวนวันเนี่ยต้องรู้จักก่อนว่าเดือนที่7ของปีเนี่ยคือเดือนอะไร
เดือนกรกฎาคมค่ะ
เพราะนั้นพอเป็นเดือนกรกฎาคมนะครับลงท้ายด้วยคมก็เลยมี31วันนะครับเพราะนั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผมนะเห็นไหมคือนอกจากเราจะรู้จักชื่อเดือนนะครับเราก็ต้องรู้ด้วยว่าลำดับของเดือนเนี่ยเป็นลำดับที่เท่าไหร่ในปีนะครับข้อถัดมาครับเดือนใดมีจำนวนวันน้อยที่สุดอันนี้น่าจะตอบกันได้หมดแน่นอนเลยนะครับกอไก่ธันวาคมขอไข่มีนาคมคอควายมิถุนายนแล้วก็งองูกุมภาพันธ์นะครับ
ถูกต้องนะคะ ค่ะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกโอ้พี่นิตาเลิงล่าใหญ่ละ
อยากตอบ
นะครับ <laughs> นะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหมดเวลาครับคำตอบคือ
<laughs> งองูกุมภาพันธ์ค่ะ
กุมภาพันธ์นะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับนะเพราะนั้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นชื่อเดือนที่ประหลาดกว่าคนอื่นเขาไม่ได้ลงท้ายด้วยคมไม่ได้ลงท้ายด้วยยนต์เพราะนั้นจำนวนวันของเขาก็เลยมีน้อยที่สุดนะครับนะตัวนี้น่าจะจำกันได้ทุกคนแหละนะครับ
ถูกต้องนะคะ
ถัดมาครับข้อต่อมานะครับนะเป็นการรู้จักลำดับของเดือนในแต่ละเดือนนะครับคำถามคือเดือนอะไร อยู่ก่อนหน้าเดือนกันยายนนะครับเดือนอะไรอยู่ก่อนหน้าเดือนกันยายนนะครับกอไก่มิถุนายน ขอไข่ตุลาคม คอควายสิงหาคม งองูกรกฎาคม <laughs> พี่นิตาชูมือมั่นใจมากนะครับอ่ะให้เวลาน้องๆสักครู่หนึ่งติ๊กตอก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  โอเคครับตอบครับ
คอควายสิงหาคมค่ะ
สิงหาคมนะครับถูกต้องครับนะครับเดือนกันยายนเนี่ยเป็นเดือนที่ 9นะครับเพราะนั้นเดือนที่อยู่ก่อนหน้ามันเนี่ยก็คงต้องเป็นเดือนที่8เพราะนั้นสัญลักษณ์ของเดือนที่8ก็คือเดือนสิงหาคมนะครับหรือว่าเดือนที่มีวันสำคัญก็คือเป็นวันแม่แห่งชาติด้วย
ใช่ ค่ะ
นะครับข้อถัดมาครับอันนี้ต้องฟังดีๆนะครับเดือนเมษายนรวมกับเดือนมิถุนายนมีจำนวนวันทั้งหมดกี่วันนะครับ
เมษายน
กับมิถุนายน
โอเค
มีจำนวนวันทั้งหมดกี่วันนะครับกอไก่30วันขอไข่60วันคอควาย61วันแล้วก็งองู62วันนะครับติ๊กตอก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  อ่ะตอบครับ
ขอไข่60วันค่ะ
60วันเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคร
เยั
บ้ นะเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่ามิถุนายนก็30
ใช่
เมษาย
เมษายนก็ 30ใช่นะครับเพราะนั้น2เดือนนี้นะครับรวมกันก็มีจำนวนวันทั้งหมด60 วันอันนี้เป็นคำถามที่อาจจะต้องใช้ความคิดนิดนึงนะ
นก็ 30 60 โห
<laughs> ถ้า วันพรุ่งนี้นะครับคือวันที่15พฤษภาคมเมื่อวานจะเป็นวันที่เท่าไหร่
เมื่อวาน
<laughs> นะพรุ่งนี้คือ15พฤษภาคมนะครับเมื่อวานจะเป็นวันที่เท่าไหร่
ตอบได้แล้วค่ะ
มีคำตอบให้เลือกนะครับกอไก่16พฤษภาคมขอไข่15พฤษภาคมขอควาย14พฤษภาคม แล้วก็งองูครับ13พฤษภาคม นะอันนี้น้องๆอาจจะต้องฟังคำถามดีๆนะครับ ติ๊กตอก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 ตอบครับ
งองู13พฤษภาคมค่ะ
13พฤษภาคมถูกต้องครับ
เย
นะจริงๆถ้าเราเข้าใจเนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นต้องมีช้อยคำถามคำตอบเลยครับเราสามารถที่จะคิดแล้วก็ตอบได้เลยนะครับอันนี้ก็กลัวน้องๆจะยากไปก็เลยมีช้อยมาให้ช่วยเหลือนิดนึง
้ ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วครูถามว่าถ้าพรุ่งนี้เป็นวันที่15แล้วเมื่อวานนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เท่ากับว่าวันนี้ต้องเป็นวันที่14เมื่อวานก็ต้องเป็นวันที่13ถูกไหมครู
ใช่ครับผมใช่ครับ
นี่เลย
นะข้อถัดมาครับก็เป็น ตัวเลขนะครับที่บ่งบอกเดือนนะครับอันนี้ค่อนข้างง่ายนะเดือนที่11ของปีปฏิทินนะครับคือเดือนอะไรนะครับน้องๆจำกันได้ไหมว่าเดือน11ของปีนะครับตรงกับเดือนอะไรนะครับ
จำได้
กอไก่ธันวาคมครับขอไข่ตุลาคมคอควายพฤศจิกายนแล้วก็งองูกันยายนครับ ติ๊กตอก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  ตอบครับ
พฤศจิกายนค่ะ
พฤศจิกายนนะครับน้องๆจำได้ไหมเอ่ยเดือนที่11นะครับคือเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับ
ถูกหมดเลยนะเนี่ย
<laughs> นะง่ายง่ายเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมาหลอกล่อเลยใช่ไหม
ค่ะ
นะตรงๆไปเลยนะครับกับเกมในวันนี้นะครับข้อถัดมาครับเดือนใดมีจำนวนวันมากที่สุดนะครับนะเราเคยเจอคำถามว่าเดือนใดมีจำนวนวันน้อยที่สุดแล้วตอนนี้เดือนใดมีจำนวนวันมากที่สุดนะครับกอไก่กุมภาพันธ์ขอไข่เมษายนขอควายกันยายนแล้วก็งองูมีนาคมนะครับติ๊กตอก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  ตอบครับ
งองูค่ะมีนาคม
มีนาคมนะครับเพราะว่าเป็นเดือนที่ลงท้ายด้วยคมก็จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด31วันนั่นเอง
อยากให้เจ้าจ๋อมาแข่งด้วยจัง รับรองแพ้พี่นิตาลาบคาบแน่ๆ
ไปที่ข้อสุดท้ายครับนะอันนี้ก็ไม่น่าจะยากนะครับนะถ้าน้องๆจำได้ว่าแต่ละเดือนมีวันเท่าไหร่เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างง่ายนะครับยิ่งมีตัวเลือกให้เป็นตัวช่วยด้วยเนี่ยก็ยิ่งง่ายใหญ่นะครับข้อที่10ครับเดือนมีนาคมรวมกับเดือนกันยายนจะมีจำนวนวันทั้งหมดกี่วันนะครับเดือนมีนาคมรวมกับเดือนกันยายนจะมีจำนวนวันทั้งหมดกี่วันนะครับกอไก่31วันขอไข่60วันขอควาย61วันแล้วก็งองู62วันนะครับ
ถูกแน่นอน
<laughs> ติ๊กตอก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  ตอบครับ
61วันค่ะ
61วันเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับผมนะก็ด้วยเหตุผลที่ว่าเดือนมีนาคมมี31วันนะครับแล้วก็เดือนกันยายนมี30วันเพราะนั้นก็รวมกันเป็น61วันนั่นเอง
ขอรางวัลค่ะครูถูกหมดเลย
<laughs> นะเอารางวัลอะไรดี
แล้วแต่ครูเลยค่ะได้หมดเลย
น้ำเปล่า1ขวด
แค่นี้นะคะครูโห
นะก็เดี๋ยวหาเค้กมาให้พี่นิตาละกัน
เย้
นะครับผมเป็นรางวัลนะครับสำหรับนักเรียนดีเด่นนะตอบถูกทุกข้อเลยนะครับเพราะนั้นวันนี้นะครับก็จะเป็นความสนุกสนานนะครับกับคำถามที่เกี่ยวข้องกับเดือนนะครับเพราะนั้นน้องๆเนี่ยก็อาจจะไปคิดคำถามมาเล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับโดยการใช้พวกคำถามพวกนี้ที่ครูโปโป้ได้ถามพี่นิตาแล้วก็ถามน้องๆไปนะครับรวมถึงเราอาจจะไปปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อให้เราได้ฝึกความคิดในเรื่องของวันเดือนปีให้ได้ด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะงั้นวันนี้ขอบคุณคุณครูโปโป้ด้วยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้